อร่อยครับ อ่ะกันใหญ่หมดแล้วพี่ฝ้าย เพราะนั้นอะ ถ้าเราเลือกที่ เพลงหนึ่งนะ ที่หนูชอบท่อนหนึ่ง มันร้องว่า นี่หนูร้องให้แบบ FC ทุกคนเลยแบบ เวลาคนเขามาแบบว่าเอ็นดูเรานะ มารักเรามาเมตตาเราร้องว่า เมื่อเธอกล้าจะรักฉันจะทำให้ดีที่สุด แค่นี้ แค่นี้ ใช่ถูก ใช่ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะเกิดชาติไหนไหนแล้วก็ไปด้วยกันนะ เอาเลย มาทุกคน อุ้ยกันแหละราคา อุ้ยขอบคุณนะขอบคุณ ใช่ เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคนนะไม่ว่าเรื่องอะไรเด้อ อย่าเฮ้ยสบู่ สบู่สบู่ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราได้เจอกันหรอก โอ้ยร่วงแล้ว ทุกข์อยู่กับเราไม่นานหรอก สุขก็อยู่กับเราไม่นานเหมือนกันเช่นเดียวกัน เฮ้ยทำไมมันเหลือกินน้อยลง อร่อยนะ ของหมดตอนไหนไม่รู้เรื่องเลย เอาสบู่ไปล้างดราม่ากันทุกคน พร้อมนะ 5 4 3 2 1เอาไป89ค่ะทุกคน